โอเค มา ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ นิวตันสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็คือวิชาอะไรเอ่ย วันนี้คือวิชาอะไรครับ ใครตอบได้ วิชาดนตรีใช่ไหมวิชาดนตรีคีย์บอร์ดนะ วิชาดนตรี ครับ เทอมที่หนึ่งเราเรียนไปแล้วใครทำแบบฝึกหัดได้บ้าง ที่เรียนไปเทอมที่หนึ่ง จะทบทวนก่อนทบทวนก่อนนะ ทบทวนที่เราก่อนว่าเราปิดเทอมมาหลายวันแล้ว นะครับ โอเค คุณตัวจะเริ่ม ทบทวนตัวโน้ตก่อนเลยนะครับตั้งใจดูนะครับ เริ่มจากตัวโน้ตนะครับ มีตัวโน้ต ดูลักษณะของคีย์บอร์ดทุกคนดูนะครับนี่ อันนี้คือลักษณะของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวโน้ตครูโตก็เอาตัวโน้ตกำกับไว้ตรงริมคีย์บอร์ดที่เราต้องกดนะครับ ก็จะมีตัว C ตัว D ตัว E ตัว F ตัว G นะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเหล่านี้เวลาเราออกเสียงนะครับ ตัว C ก็จะออกเสียงว่าโด ตัว D ตัว D ออกเสียงว่าเร ตัว E ออกเสียงว่ามี ตัว F ออกเสียงว่าฟา ตัว G ออกเสียงว่าซอน อันนี้นะครับ เราจะเรียนตัวโน้ต5ตัวก่อนนะครับโอเค ดูทีนี้วันนี้เดี๋ยวครูโตจะให้ทบทวนตัวโน้ตก่อนนะเผื่อว่านักเรียน จำไม่ได้เผื่อเราลืมนะครับเราก็มีการทบทวนก่อนนะครับ โดนะครับตัว C อ่านว่าโด C อ่านว่าโด นะครับง่ายๆเลยครับ นักเรียนอ่านได้หรือยัง ถามก่อนนักเรียนอ่านได้หรือยัง ถ้าอ่านได้แล้วก็เก่งมากเลยนะครับ อ่านได้หรือยังใครยังอ่านไม่ได้ก็ฝึกนะครับค่อยๆฝึกนะเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ ให้เราขยันฝึกนะครับโอเค ต่อไปตัวที่สอง เมื่อกี้ตัวที่หนึ่งนะต่อไปตัวที่สองมันมีชื่อว่าอะไรตัวโน้ตตัวนี้ ตัวโน้ตตัวนี้มีชื่อว่าอะไร เร <laughs> แล้วตัวนี้มีชื่อว่าเรนะครับตัว D อ่านว่าเร D อ่านว่าเร แบบนี้นะครับ เวลาเราอ่านนะครับ ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สอง เมื่อกี้ตัวที่สองนะ อันนี้ตัวที่สาม นี่ตัวที่สาม มี เห็นไหมครับ มี นะ ตัว E อ่านว่ามี ออกเสียงง่ายๆนะ ต่อไป ตัวที่สี่ เราจะเรียนโน้ต5ตัวนะครับ ตัวที่สี่ โอ้นี่มาแล้ว ตัวที่สี่ F อ่านว่าฟา เห็นไหมครับ F อ่านว่าฟา นะครับ โอเค ต่อไป ตัวสุดท้าย ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า ตัวสุดท้าย เราจะอ่านว่า นี่ G อ่านว่าซอน นะครับ G อ่านว่าซอน โอเค เรามีตัวโน้ตแล้ว5ตัว ทีนี้เรามีตัวโน้ตแล้ว5ตัว มาดูทีนี้ ดูที่คีย์บอร์ด มาดูที่ริมคีย์บอร์ดนะ ใครมีแล้ว ใครมีแล้วเอาขึ้นมาเลย ใครมีคีย์บอร์ดแล้วก็เอาขึ้นมา โอเคนะครับ ก่อนที่จะกดเราต้องทำมืออะไร มืออะไร พี่มืออะไร มืออะไร ฮะ มืออะไรนะ มือเสือ เราจะต้องทำมือเสือก่อนใช่ไหม ก่อนที่เราจะกดคีย์บอร์ดเนี่ยนะ ทำไมมือเสือต้อง ทำไมต้องทำ เพราะว่ามือเสือถ้าทำเป็นมือเสือแล้ว เราเวลาวางนิ้วลงตรงริมคีย์บอร์ดตรงนี้ จึ๊บ มันก็จะพอดีเลย เป็นมือเสือได้พอดี เห็นไหมครับ เป็นมือเสือพอดีเลย เห็นไหม ทีนี้ พอเราวางมือเสือเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดใช่ไหม ทีนี้มาดูนิ้วมือของเรา ทีนี้มีนิ้วอะไรบ้าง นิ้วมือมีนิ้วอะไรบ้าง นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย โอ้ ขอโทษนะครับ ครูโตไม่ได้ตัดเล็บ เล็บยาว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เรามี5นิ้วอ้าวก็แสดงว่ามันพอดีกันเลยกับตัวโน้ตที่เราเรียนมาเมื่อกี้มี5ตัวใช่ไหมตัวโน้ตมี5ตัว1 2 3 4 5อ้าวตัวโน้ตมี5ตัวเพราะฉะนั้นเราทำมือเสือแล้วก็วางลงปุ๊บอู้มันพอดีเลย เขามีตำแหน่งประจำของเขาแล้วทีนี้ มีหน้าที่ประจำแล้วนิ้วมือของเรานะ ดูนิ้วโป้งเนี่ยเขาเอาไว้กด ตัว C อย่างเดียว เห็นไหมครับโด นิ้วโป้งเอาไว้กดตัว C อย่างเดียวโด ต่อไป นิ้วชี้ นิ้วชี้เอาไว้กดตัว D หรือเร เร เห็นไหมครับ ต่อไปนิ้วกลางกดตัว E มี ต่อไปนิ้วนางกดตัว F ฟา ต่อไปนิ้วก้อยกดตัว G ซอนเห็นไหมครับเนี่ย ง่ายๆเลยทีนี้ โด เร มีฟา ซอน ทีนี้เวลาเรากด เราก็ต้องพูดออกเสียงด้วย เพื่อเราจะได้ฝึกการฟัง แล้วการเปล่งเสียงด้วยไปพร้อมๆกันเลยฝึกพร้อมๆกันหลายๆอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ โด เร มี ฟา ซอนเห็นไหมครับ เราก็ทำได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะ ไหนใครมีคีย์บอร์ดบ้าง อยู่ที่ตัวตอนนี้ใครมีคีย์บอร์ดยกมือ ภูมิมีไหมโอเคภูมิมีหนึ่งคนมีใครอีก มีใครอีกที่มี นิลามีไหมไฟใสมีไหมมีต้นมีไหม ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่มีไม่เป็นไรโอเคครูโตขอเช็คดูก่อนเดี๋ยวครูโตจะทำเป็นคีย์บอร์ดกระดาษไว้ให้นะถ้าวันไหนมารับนมก็ค่อย เอาคีย์บอร์ดกระดาษหรือว่าใครจะไปปริ้นคีย์บอร์ดกระดาษทำเองก็ได้นะครับรูปภาพใน Google มีนะครับสามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับปริ้นแปะกระดาษแข็งได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ดูต่อไป นี้เวลาเรากดดูนะครับลักษณะการกดทีนี้เป็นลักษณะการกดนะกดแล้วต้องยกขึ้นด้วยนิ้วมือของเราดูนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ นะครับ วิธีการกดนะครับต้องยกนิ้วขึ้นด้วย เห็นไหมครับ ไม่ยากนะไม่ยากนะง่ายๆเองนะครับ โด เร มี ฟา ซอนกดหนึ่งตัวถ้าจะกดตัวต่อไปก็ต้อง เอาขึ้นก่อนแล้วค่อยกด ฟามี ฟา ซอนแบบนี้วิธีการนะครับ ทีนี้อันนี้คือการทบทวนนะลูก เราทบทวนอันเดิมของเทอมที่แล้ว ต่อไปทีนี้ เราจะกดแบบ ไปและกลับหมายถึงกดโดเรียงไปเรื่อยๆจนถึงซอนแล้วก็เริ่มจากซอนย้อนกลับมาหาโด แบบนี้เรียกว่ากดแบบ ไล่บันไดเสียงแบบไปกลับนะครับ ดูนะครับ โดยใช้มือข้างขวามือนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ซอนฟา มี เร โด แบบนี้ไหนภูมิลองทำดูสิภูมิ ลองกดให้ครูโตฟังหน่อย ภูมิดูดีๆภูมิเอาดูนะภูมิดูตัวนี้ ดูสีดำดูสีดำสองตัว ภูมิเห็นสีดำสองตัวไหม ภูมิลูก เห็นสีดำสองตัวไหมลูกเห็นไหมครับ ดูทีนี้เวลาภูมิจะกดเนี่ยภูมิต้องดูไอ้ตัวข้างๆสีดำนี่อันแรกตัวข้างสีดำ อันนี้ให้เริ่มกดจากตัวนี้นะสีดำสองตัวนะไม่ใช่สีดำสามตัวนะดูดีๆมันจะมีสีดำสามตัวกับสีดำสองตัวเห็นไหมครับ นี่ เราให้ดูสีดำสองตัวแล้วก็ ปึ๊บเอานิ้วแตะแล้วก็ปึ๊บลงมาข้างๆตรงนี้ให้เริ่มจากตรงนี้นะครับ ไหนภูมิลองทำสิ ภูมิกด ครูโตฟังอยู่ ภูมิกดแล้วลูกเร็วภูมิ วันนี้ให้ฝึกแบบนี้นะครับ ดูทุกคนดูตัวอย่าง วันนี้ให้ฝึกแบบนี้นะลูก โด เร มี ฟา ซอน ซอนฟา มี เร โด ให้ฝึกแบบนี้นะครับ วันนี้ ไหนลองทำใครมีคีย์บอร์ดแล้วเริ่มทำได้เลย พิว เอามือวางบนโต๊ะ <laughs> พี่เอามือวางบนโต๊ะก็ทำได้เหมือนกัน สมมุติว่าโต๊ะเราเป็นคีย์บอร์ด เอามือข้างขวา พิวมือข้างขวา โอเค แล้วก็กดไปทีละนิ้ว เริ่มจากนิ้วโป้ง เห็นไหมครับ โอ้เนี่ยพิวทำได้แล้วเห็นไหม โอเคภูมิดีมาก โอเค สิงโต สิงโตก็มีคีย์บอร์ดแล้วใช่ไหมลูก โอเคไหนสิงโตลองกดให้ครูโตฟังหน่อยเร็ว กดยังไง กดให้ฟังหน่อย กดเริ่มจากโดไปจนถึงซอน แล้วก็เริ่มจากซอนย้อนกลับไปหาโด แบบนี้วิธีการกดนะครับ วันนี้นะ วันนี้คือวิธีการกดแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการฝึกนะครับ ฝึกสเกล ฝึกสเกลของเสียงด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กดดีๆ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ดูเห็นไหมครับ ได้ไหม ได้ไหมลูก ทำได้เนาะ วันนี้เราฝึกแค่นี้นะครับ วันนี้เราฝึกแค่นี้ แต่เราต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกเยอะๆนะ ไปนะ ไปนะ มาดู ทีนี้ครูโตจะกดให้ดูทั้งหมด 10 รอบเลยนะครับ เวลาเรากดเราก็ต้องออกเสียงด้วยนะครับ เวลาเรากดนะ เราอ่านออกเสียง ไม่ใช่อ่านออกเสียง เราออกเสียงด้วย มันจะได้เป็นชื่อตัวโน้ต แล้วก็เราจะได้ฝึกการฟังด้วยนะครับ ตัวอย่างนะครับ โด เร มี ฟา ซอล ย้อนกลับซอลฟา มี เร โด เห็นไหมครับรอบที่หนึ่งนะครับครูโตจะกดทั้งหมด10รอบนะ โด เร มีฟาซอล ซอลฟา มี เร โด ต่อไปรอบที่3โด เร มีฟาซอล ซอลฟา มี เร โด นักเรียนฝึกตามเลยนะครับฝึกพร้อมกับครูโตเลยนะต่อไปรอบที่4โด เร มี ฟา ซอล ซอล ฟา มี เร โด ต่อไปรอบที่5ภูมิทำด้วยนะภูมิฝึกด้วยนะลูกของภูมิเป็นเมโลเดียนก็ไม่เป็นไรไม่ต้องออกเสียงเพราะว่าภูมิต้องเป่าด้วยนะครับ ต่อไปรอบที่6โด เร มี ฟา ซอล ซอลฟา มี เร โด ต่อไปรอบที่7โด เร มีฟา ซอล ซอลฟามี เร โด นะครับ ต่อไปรอบที่8โด เร มี ฟา ซอล ซอลฟา มี เร โด แบบนี้นะครับลองทำดูนะเด็กๆลองทำดูวันนี้แบบฝึกหัดเดียวนะครับต่อไปรอบที่9โด เร มี ฟา ซอล ซอลฟา มี เร โด ต่อไปรอบที่10โด เร มี ฟา ซอล ซอลฟา มี เร โด โอเคไหมครับคุณตัวทำครบแล้วนะไหนใครทำครบแล้วมีไหมลองทำดู10รอบพอไม่ต้องทำเยอะ สิงโตทำได้ไหมลูก ภูผานิวตันโอเค ทำได้ไหมลูกทำได้ไหมครับ เด็กๆทำได้ไหม ทำได้ไหมลูก ทำได้เนาะ ทำได้ใช่ไหม จำไม่ได้อ้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ถ้าจำไม่ได้เอาใหม่ดูใหม่ ดูนะ โด เร มี ฟา ซอล ซอลฟา มี เร โด จำได้ยัง จำได้หรือยัง จำได้แล้วเนาะ ทีนี้จำได้แล้วฝึกคนละ10 รอบ ฝึกทำคนละ10 รอบ 10 รอบแล้วยกมือได้เลย เดี๋ยวที่คีย์บอร์ด ลองเอามือมากดที่จอก็ได้อ่ะตัวจะเอา โน้ตลง โอเค แล้วเอา มาที่จอดูจอที่ตัวเอาให้ดู